ภูฐานญี่ปุ่นมาก่อนใครเพื่อนร่วมอาลัยพระพันปีหลวง ยู เอ็น ออกแถลงอาลัยยกย่องพระราชกรณียกิจลั่นขอร่วมอยู่เคียงข้างประเทศไทยในช่วงเวลาอันโศกเศร้าโดยล่าสุดวันนี้ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกแปด พบว่าสถานทูตประจำประเทศไทยชาติแรกได้ร่วมโพสต์อาลัยก่อนใครเพื่อนก็คือสถานทูตญี่ปุ่นโดยเพจ Embassy of Japan in Thailand สถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยเวลา สิบสองนาฬิกาห้านาทีได้ร่วมโพสต์อาลัยว่าสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยในฐานะตัวแทนประชาชนชาวญี่ปุ่นขอน้อมถวายความอาลัยต่อการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อความสมัครสมานสามัคคีและประโยชน์สุขของปวงชนชาวไทยมาตลอดระยะเวลายาวนานขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ตราบนิรันดร์สถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยขอน้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยขอแสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้งร่วมกับประชาชนชาวไทยสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยพร้อมแนบภาพพระฉายาลักษณ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวงพร้อมข้อความระบุว่าน้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณตราบนิรันดร์ข้าพระพุทธเจ้าสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยสำหรับความสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่นนั้นเป็นมิตรประเทศมาอย่างยาวนานอีกทั้งความสัมพันธ์ระหว่างพระมหากษัตริย์ไทยและญี่ปุ่นมีความแน่นแฟ้นและยาวนานโดยเริ่มตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเก้า จากการลงนามในปฏิญญาว่าด้วยพระราชไมตรีและการพาณิชย์และได้รับการกระชับแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นผ่านการเสด็จพระราชดำเนินเยือนระหว่างราชวงศ์ของทั้งสองประเทศทั้งในระดับอย่างเป็นทางการและส่วนพระองค์นอกจากนี้ความสัมพันธ์อันดีนี้ยังส่งผลต่อความสัมพันธ์ด้านอื่นๆเช่นเศรษฐกิจการศึกษาและวัฒนธรรมและยังมีหลายเหตุการณ์สำคัญในความสัมพันธ์ของราชวงศ์เช่นการเยือนของในหลวงรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในปีพุทธศักราช สอง พันห้าร้อยเจ็ด ทรงเสด็จเยือนญี่ปุ่นเป็นครั้งแรก ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการนำปลาทิลิมัสกัสไปเลี้ยงที่ไทย และได้รับของขวัญเป็นปลานิลจากราชวงศ์ญี่ปุ่น รากฐานทางประวัติศาสตร์ ความสัมพันธ์ของสองราชวงศ์มีความใกล้ชิดมาอย่างยาวนาน แม้การเปลี่ยนแปลงผู้นำในแต่ละประเทศ ความสัมพันธ์ระหว่างราชวงศ์ยังคงดำเนินต่อไปอย่างแน่นแฟ้น นอกจากนี้การแลกเปลี่ยนการเยือนระหว่างราชวงศ์แล้ว ยังมีการแลกเปลี่ยนในด้านอื่นๆ ที่ส่งเสริมความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น และพบว่าสื่อทั่วโลกรายงานข่าว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สวรรคต อาทิ สำนักข่าว บี บี ซี ของอังกฤษต่างรายงานข่าวการสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และต่อมา สื่อ สยามรัฐ รายงาน ยู เอ็น ออกแถลงการถวายความอาลัย สมเด็จพระราชชนนีพันปีหลวง เสด็จสวรรคต ยกย่องพระราชกรณียกิจเป็นแรงบันดาลใจสู่ชาวโลก ยี่สิบห้า ตุลาคม หกแปด องค์การสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น ได้ออกแถลงการถวายความอาลัยต่อการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง แถลงการความอาลัยของ ยู เอ็น ซึ่งลงนามโดยนางมิเกล่า ฟิลแบรสตอเล่ ผู้แทนเลขาธิการสหประชาชาติประจำประเทศไทย ความว่า ข้าพระพุทธเจ้าและองค์การสหประชาชาติในประเทศไทย ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตถวายความห่วงใยแด่พระบรมวงศานุวงศ์และขอแสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้งต่อการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงเป็นที่เคารพรักยิ่งของปวงชนชาวไทย ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจอย่างไม่รู้เหน็ดเหนื่อยในด้านสวัสดิการสังคม การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และการสืบสานงานหัตถศิลป์ไทย อีกทั้งทรงมีน้ำพระราชหฤทัยเปี่ยมด้วยเมตตาธรรม พระราชปณิธานในการยกระดับคุณภาพชีวิตของสตรี ชุมชนชนบทผู้เปราะบาง และยังคงเป็นแรงบันดาลใจ สืบไปทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ สหประชาชาติขอร่วมอยู่เคียงข้างประเทศไทยในช่วงเวลาอันเศร้าโศกนี้ ต่อมาพบว่าสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่ เคอเซอร์นัมเกลวังชุก แห่งภูฏาน ทรงโพสต์เฟซบุ๊กพระราชสารระบุว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏาน ทรงแสดงความเสียพระราชหฤทัยอย่างสุดซึ้งต่อการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง อันเป็นที่รักยิ่งของประเทศไทย การอุทิศพระวรกายตลอดพระชนชีพของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ต่อปวงชนชาวไทย พระเมตตาและพระวิริยะอุตสาหะอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยในการส่งเสริมสวัสดิการสังคมและอนุรักษ์วัฒนธรรมได้เปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนนับไม่ถ้วน สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจะทรงอยู่ในความทรงจำด้วยความเคารพและความรักใคร่และทรงเป็นแรงบันดาลใจของทุกคน ชาวภูฏานขอร่วมแสดงความอาลัยต่อการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้ และร่วมเชิดชูเกียรติมรดกอันยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับภูฏานแน่นแฟ้น และมีลักษณะเฉพาะ โดยทั้งสองประเทศมีความสัมพันธ์ทางการทูตที่แข็งแกร่งจากการสถาปนาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง โดยมีจุดเด่นร่วมกันคือ ระบบกษัตริย์ ประชาชน ส่วนใหญ่ที่นับถือศาสนาพุทธ และความสัมพันธ์อันดีระหว่างราชวงศ์ นอกจากนี้ยังมีความร่วมมืออย่างใกล้ชิดในด้านต่างๆ ทั้งการเมือง เศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม ความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นและยาวนานระหว่างราชวงศ์ของทั้งสองประเทศ เป็นมิตรภาพที่แสดงออกอย่างชัดเจน เช่น การที่ราชวงศ์ภูฏานเสด็จมาถวายความอาลัยแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า และสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่ เคอเซอร์นัมเกลวังชุก ทรงยกย่องพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เป็นต้นแบบ และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการพัฒนาประเทศ